เป็นชีส อ่ะ ร้อน อืม นึกว่าเนยถั่ว Hello 안녕하세요 นี่ฮาว สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่องขันตินะครับวันนี้เราจะมากินทุกอย่างที่เป็นชีส ซึ่งได้มาจากเซเว่น โมจิชีสบอล อู้โมจิสีลูกกับผงชีสอู้ฟุ้งเลยโอ้ยผงชีสว้าวแล้วก็เขย่า จะยืดไหมนะ อ่ะ ไหนชีสอ่ะ อืม เขาเป็นโมจิทุกคนข้างในเนี่ยไม่มีชีสนะครับทุกคนอืมจะเป็นผงชีสแทน อืม อืมแต่ว่าหอมอร่อยนะผงอ่ะต่อไป garlic cheese มากุนๆเป็นชิ้นอย่างนี้เลยอุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยเอาไปเวฟด้วยละลายเลยอ่ะ <laughs> ทุกคนชีสช่ำๆเลย อืม โอ้ ร้อนมาก ทุกคนชีสเยอะมากราดซอสพริกลงไป อืมเยี่ยมมือ ไม่ยืดนะแต่แบบเออมากพับไส้ extra cheese และไก่สไลด์ลมควันมาดูกันว่าจะตรงปกไหมว้าว ภาพดูยาวนะอันนี้ดูกลมไปแล้ว ทุกคนดูชีสเยอะอยู่นะว้าวไส้น่ากินมาก ว้าว ตลก อ่ะ ร้อนทุกคนคือชีสยืดแล้วแบบกลุ่นกลุ่นอ่ะ อืม อืมนี่เป็นแฮมไก่นะทุกคนชีส ไม่กลัว มา เอามายืด คัพนูโด้ลต้มยำกุ้งรสชีส มีผงต้มยำให้ด้วย อุ้ยอะไรอ่ะ อ๋อ ต้องเอาแกะออกที่หลังเอามันแกะออกมา มีซองหนึ่ง ซองสอง แล้วก็เต็มพูนๆเลย โอ้ร้อนตั้งแต่น้ำร้อนแล้วแล้วก็ชีส ระหว่างรอมากินนี่กันก่อนเลยเบอร์เกอร์แฮมเบคอน four cheese ฟริงว้าว อืม อืม ไม่ยืดอีกแล้ว ด้านบนเป็นแป้งเบอร์เกอร์แบบนี้นะคะ เหมือน homemade เลย โอ้แฮมชิ้นใหญ่มาก ชีสนะ อืม มันเข้ากันมากเลยเนี่ยซอสพริกสักหน่อย อร่อยเลย จ้าดา น้ำอ๋อโอ้ยอ๋อผงปรุงรสโอ้โห ผงชีส อุ้ยซอสต้มยำ คลุกเคล้าครับอุ้ยสีสวยตอนนี้กลิ่นหอมชีสมากๆเลย ว้าว ต้มยำครับ แล้วก็มีความชีสน่าทาน อืม อืม ชาดา ชีสช่ำๆเลย อืม เข้ากันมาก ไส้กรอกต๊อกบกกีชีสอู้ โบกีสี่ด้านล้อมครับ เดี๋ยวลองต๊อกโบกีกันก่อนเลย เด้งๆร้อนๆ อืม เป็นครีมมี่รสชีสอร่อยมาก นี่มันน่ารักมากทุกคนมินิมัมมัมโตซุปเปอร์ชีส อืม แป้งบางเนาะแต่ว่าเป็นชีสแบบว่าไม่หนามากในไส้ครับ ว้าว โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ชีสแต่ว่าเหมือนมาก เขาชื่อว่าวุ้นกะทิโดมทอง อุ้ย เขาเหมือนเป็นฝอยทองครับทุกคนแล้วข้างล่างก็จะเป็นแบบวุ้นกะทิ โอ้ยลองหยิบขึ้นมาเลยเป็นแบบนี้ กัดเลยนะ อืม ทุกคนหอมกะทิอร่อยมากหวานไม่มากนะกำลังดีเลยชอบ อืมเข้าใจทำอ่ะ มักกะโรนีเบคอนชีสใครชอบกินบ้าง อุ้ยเวิร์กมาเยิ้มๆเลยทุกคนมีเบคอนอยู่ด้านบนด้วยครับ นี่ชีสช่ำๆคลุกมักกะโรนีกับชีสให้เข้ากันเลยโอ้โห นึกว่าเนยถั่วแต่มันคือมักกะโรนีนะทุกคนว้าว นึกว่าเนยถั่ว อืม อืม ชีสละมุนมากทุกคน อืมแต่พอกินยังไม่ร้อนมากนะ อันนี้ดีมากทุกคนชีสคือแบบนัวยืด อืมก็มี สวยมาก เราลองตักขึ้นมาดูกันนะ <gasps> ข้างล่างคือเป็นข้าวโพดครับ แล้วก็เป็นครีมชีสนัวๆ โอ้ my god แล้วชีสข้างบนคือแผ่นใหญ่มาก ข้าวโพดกรุบสดใหม่มากครับทุกคนเข้ากับครีมชีสนะครับ กินแล้วอร่อยนะไม่เลี่ยนด้วย ดูโอชีสฮอทดอกซอส thousand spicy ชื่อยาวมาก มาดูกันว่าเป็นยังไง อืม มีทั้งตะกรุดตรงกลาง ข้างบนโรยชีสครับ ตัวแป้งเนี่ยก็นุ่ม อร่อย น่าจะเข้ากับซอสพริกมากกว่า อืม ชีสซี่เบอร์เกอร์ไก่ทอด ย้ำว่าไก่ทอด ว้าว ฝั่งนี้ชีสทะลักเลยครับ ข้างในเนี่ยเขาพบเป็นไก่ทอดนะ อืม เป็นไก่ทอดจริงๆด้วยทุกคนดูดิ ว้าว เหมือนได้กินไก่ทอดบวกเบอร์เกอร์คุ้มมาก ครัวซองแฮมดูโอชีส อืม ถ้าใส่หม้ออบร้อนน่าจะอร่อยมากๆเลยครับ ครัวซองมีความนุ่มฟูนะเค็มนัวหอมชีสครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามช่องขันติด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย อืม อร่อยนึก